بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يقول الله تعالى بالكتابه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون มีความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสให้กับพวกเรา ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายผู้ที่ศรัทธาในองค์เอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะการถือศีลอดนั้นได้ถูกกำหนดให้กับพวกเจ้า และก็เช่นเดียวที่ถูกกำหนดให้กับบรรดายุคก่อนๆเพื่อพวกเจ้าจะได้รับความยำเกรงในที่นี้ละอัลละกุนตัตตะกูล ฉะนั้นชีวิตเราถ้าไม่มีละอัลละกุนตัตตะกูล เราจะไม่ประสบความสำเร็จฉะนั้นการถือศีลอดรอมฎอนที่ใกล้จะถึงนี้เราเต็มที่กับมันเพื่อที่เราจะแสวงหาละอัลละกุนตัตตะกูล ถ้าชีวิตเราปราศจากละอัลละกุนตัตตะกูล ชีวิตเราจะเป็นชีวิตที่เหมือนชีวิตที่ไร้ค่าชีวิตเราต้องยึดมั่นต่อละอัลละกุนตัตตะกูลต้อง ยึดกับละอัลละกุนตัตตะกูลฉะนั้นเราจงแสวงหาละอัลละกุนตัตตะกูลกันเถอะด้วยกับการที่เราถือศีลอดและก็ทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์